นนกุลและครอบครัวทำบุญครบรอบ 50 วันให้คุณแม่ แอฟ ทักษอรร่วมงานด้วย ยังคงรักและคิดถึงไม่มีเสื่อมคลายสำหรับนนกุล ชานนและครอบครัว กับการสูญเสียครั้งสำคัญคุณแม่เพชรแคสันตินธรกุลในวัย 65 ปีจากโรคมะเร็ง ล่าสุดนนกุลพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวพากันไปทำบุญในวันครบรอบ 50 วัน การจากไปของคุณแม่เพชรแคซึ่งแฟนสาวแอฟ ทักษอรและน้องปีใหม่ก็เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วย โดยสาวแอฟ ทักษอรนั้นได้เผยรูปบรรยากาศ พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆเอาไว้ว่าทำบุญครบรอบ 50 วันคุณแม่เพชรแค ซึ่งทางด้านนนกุลนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับขอบคุณนะครับ และปิดท้ายด้วยอีโมจิหัวใจรูปสีแดงหนึ่งดวง เรียกได้ว่าเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วล่ะค่ะแบบนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ